ชอบอะไรบ้างใน Running Man หนึ่งเก้าแปดเจ็ดอ่าสิ่งที่น้าชอบนะ
จริงๆชอบ ชอบในในประเด็นมากกว่าในประเด็นประเด็นที่เขาที่เขาจะสื่อมากกว่าในเรื่องของเอ่อ
อืม
เอ่อ เรื่องของชนชั้นการเมืองการปกครองอะไรพวกเนี้ย ในในอนาคตที่เขาคาดเดาว่าปีสองพันสิบเจ็ด
อืม
การเมืองการปกครองจะเป็นยังไง พวกนักการเมืองจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพวกสื่อ โดยเฉพาะเรื่องของสื่อ
อืม
สื่อ สื่อจริงๆมันเหมือนอะไรวะเหมือนเหมือนเหมือนสิ่งที่เป็นเป็นอมตะนิสัยอมตะของสื่ออะ เมื่อก่อนเป็นยังไงแม่งห้าสิบปีผ่านไป ก็ยังเป็นเหมือนเดิม คือสื่อสื่อแม่งคืออาวุธที่หนักหน่วงมากๆอย่าง อย่างเรื่องอ่าขุนพันจักรวาลเสือเนี่ย คือคือสื่อก็ยังเป็นยังเป็นอาวุธที่ที่หนักกว่าเวทมนต์คาถาซะอีก สื่อในในในส่วนของเอ่อ ของเสือมเหสวนอะไรเงี้ยเห็นไหมการ การจะสร้างเรื่อง ผูกเรื่องราวขึ้นมาเพื่อให้คนรุ่นหลังเชื่อว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ทุกวันนี้สื่อ ก็ก็ยัง การเขียนประวัติศาสตร์ ใครเขียนก่อนคนนั้นคนนั้นคือผู้ชนะอะไรพวกเนี้ย การเขียนประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอ่านเขาก็เชื่อตามสิ่งที่สิ่งที่สื่อสื่อ สิ่งที่ที่ที่
อืม
คือสื่อมัน มันเป็นมุมมองของสื่ออะใครเขียนก็เป็นมุมมองของคนนั้นซึ่ง
อืมใช่ครับ
ประวัติศาสตร์จริงเนื้อแท้จริงอ่ะมันมัน มันไม่รู้มันต้องมันมันต้องให้คนที่อยู่ในยุคนั้นมาเล่าจริงๆซึ่งมันเรื่องมันจะเป็นยังไงมันก็อยู่ที่คนเล่าอีกนั่นแหละประมาณนั้นแหละเออ
อืม อืม อืม
เนี่ยมันสำคัญแม่งสื่อแม่งเป็นอาวุธที่หนักหน่วงมาก
อืมใช่ นี่ฮะ ที่ผมเปิดรูปมาเนี่ยเห็นไหมเขามันมันจะ คืออย่างนี้ฮะ ตัวเรื่องหนังอ่ะมันก็จะคุยในเรื่องของเนี่ยฮะ การเดินเรื่องของการสื่อ สื่อจริงนะครับ เดินเรื่องของสื่อว่าสื่อมันจะ มุ่งมาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเป็นแค่หมากตัวหนึ่งอะฮะ ไอตัวพระเอกไออาโนะอะฮะเออเป็นหมาก หมากของมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า หนังเรื่องนี้ผมอะ ผมมองนะ มันมี บางอย่างคล้ายๆ Purge เหมือนกัน นะครับผมไอ้ Purge นะฮะคือคือในใน background ข้างหลังนะอย่างภาคใหม่อะครับผม background ข้างหลังอะมันก็จะมีเรื่องของอันเนี้ยอย่างที่นาพูดถึงการปกครอง เออเหมือนกับว่า ทำไมฮะอยู่ๆประเทศหนึ่งอะจึงให้มีเกมอย่างนี้ได้นะอันนี้คือเกมแบบไม่มีอะไรอารยะเลยนะคือคนตายกันเลย นะครับผมคนตายนะ เออ ซึ่งใน Purge อะเขาก็อธิบายว่าเออมันมีอาชญากรรมเยอะเว้ยอืมนะครับ ปล้นฆ่ากันเยอะนะฮะ ทีนี้แหละ ปีละหนึ่งวันเพื่อให้คนมา ระบายอารมณ์มาล้างแค้นนะครับผม แล้วหนัง Purge เนี่ยก็บอกว่าพอทำอย่างเงี้ยปีละวันนะฮะ อาชญากรรมอ่ะลดลง นะครับผม <laughs> อันนี้คือเหตุผลของ Purge นะ แต่ว่าที่ผมไม่รู้นะ The Running Man เนี่ย เขาไม่อธิบายว่ะ ว่า เหตุผลในยุคนั้นนะเหตุผลที่ว่าประเทศหนึ่งอ่ะเออให้มีเกมอย่างนี้ได้เนี่ยอ่ะคืออะไรไม่รู้นะ ก็เลยอยากจะถามนะนะว่า น้าประเมินตรงนี้ว่าไงวะ อืม
มันในเออมันเป็นเรื่องของไอ้นี้ว่ะ ความสะใจของมนุษย์อ่ะ คือคือ คือถ้าเราอย่างอย่างอย่าง ถ้าสื่อมันปั้นว่าคนนี้แม่งชั่วแบบนั้นชั่วแบบนี้นะเว้ย แล้วก็เอามายืนตรงกลางเพื่อให้เพื่อพิพากษาให้คนดูอ่ะ คนคนมันไม่ได้มองว่าไอ้นี่มันเป็นมนุษย์ละมันเป็นสิ่งที่สมควรที่จะโดนอะไรสักอย่างเพื่อให้สะสมกับสิ่งที่มันกระทำ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนเรา เหมือนเราในยุคปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้ไปดูเรื่องความจริงหรือลงลึกความจริงแล้วเราเราอ่านแค่หน้าฉากอะอ่านแค่หน้าข่าวว่า คนนี้แม่ง
อืม
เดินเดินไปตบเด็กว่ะเดินไปกระทืบเด็กว่ะ แต่เขาไม่ได้สื่อมาก่อนว่าเออไอเด็กคนนี้มันทำอะไรไว้จนแบบเด็กคนนี้มันโดนตบอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นหรอกแต่ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วแล้วก็จินตนาการไปแล้วว่าแม่งเป็นกูนะกู กูเป็นพ่อของเด็กคนนี้แม่งกูไปไล่กระทืบละกูไป โน่นนั่นนี่ละก็เหมือนกันนี้เหมือนกันเหมือนเหมือนกันอันนี้เหมือนกันคือสร้างข่าวให้ให้คนคนหนึ่งเป็นผู้ร้ายที่มันมันไม่น่าจะให้อภัยด้วยประการทั้งปวงแม้กระทั่งการตาย แม้กระทั่งการโดนไล่ล่าแบบ คือคนดูแม่งสะใจกับการได้เห็นคนชั่วถูกไล่ล่าแต่แม่งเบื้องหลังก็คือเราไม่รู้เลยว่า จริงๆแล้วไอ้คนที่ถูกไล่ล่าหรือคนเนี่ยมันมันมันถูกใส่ร้ายมามันถูกสื่อบิดเบือนมา มันมันมันสื่อได้ถึงจิตใจของคน
อืม
คนที่เป็นเป็นคนนั่งดูด้วยอ่ะเป็นผู้ชมอ่ะ ผู้ชมผู้ชมไม่ได้มานั่งคิดว่าเออไอ้คนนี้มันต้องไปตามกระบวนการทางกฎหมายแบบสมัยก่อนนะ
อืม
มันต้องเอาความศาลเตี้ย ต้องเล่นด้วยศาลเตี้ยจิตใจคนส่วนใหญ่แม่งเป็นศาลเตี้ยมากกว่ากฎหมายเลือกศาลเตี้ยมากกว่ากฎหมายเลือกที่จะ จัดการให้ได้เร็วมากกว่ากฎหมายบางทีกฎหมายมันช้าช้าเกินกว่าที่จะ ที่จะทำอะไรคนชั่วๆได้อะไรประมาณนั้น คือคือมันก็ก็ก็สื่อถึงคนดูด้วย
มัน มันมีตรงนี้ฮะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวหัวเชื้อนะในการนำเข้าสู่โลกดิสโทเปียนะ นี่ฮะที่น้าพูดถึงเมื่อกี้สองพันสิบเจ็ดใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ
ใช่
มันก็บอกว่าโลกเราอ่ะเศรษฐกิจ อ่า ล่มสลายนะอืม ล่มสลายนะแล้วก็มีปัญหานะอาหารนะธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เอ่ออาหารขาดแคลนนะพูดง่ายๆระบบเศรษฐกิจล่มสลายอาหารขาดแคลน อ่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยอ่าย่ำแย่นะครับผมทรัพยากรต่างๆมันมันล้มเหลวน้ำมันขาดแคลน นะครับซึ่ง ซึ่งก็คล้ายๆพวกแมดแม็กเหมือนกันเออน้ำมันขาดแคลนนะ
อืม
อ่าแล้วก็ อ่าพวก สิ่งต่างๆอ่ะมันมัน มันไม่ดีอ่ะสภาพแวดล้อมต่างๆอ่ะแล้วก็มันก็เลยเนี่ยฮะมันทำให้มี <laughs> มีมีไอเกมอย่างนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม นะ เนี่ยที่นาพูดถึงไง ก็เป็นพล็อตนะครับผมเป็นพล็อต ในยุคนั้นอืม ที่ชอบอย่างเงี้ยเออโลกมันเฮ้ย ทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม นะ ตัวละครตัวเนี้ยตัวนางเอกอะฮะผมพูดนิดหนึ่งนะ ละครตัวเนี้ย แต่ผมยังไม่ค่อยเล่าภาคภาคใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเล่าเนี่ย ตัวละครตัวนี้นะครับ ภาคแรกอะมีบทบาทเยอะเยอะมากเลยอะอืมนะแต่ภาคใหม่อะ น้อยมากเลยอืม ไม่รู้เพราะอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไป ไปวิเคราะห์กันนะฮะอืม โอเค นะครับอ่านิดหนึ่ง นะว่า Running Man หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ย อาโนเขา เขา top form ไหม เมื่อเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆ Predator บ้าง Terminator Total Recall พวกเนี้ยฮะเขา top form ไหมนามองว่าไงนะอืม
ก็ ไม่นะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ top form เท่าเท่าเรื่องอื่นๆก็ก็อย่างที่เรารู้สึกกันนั่นแหละเรื่องอื่นๆมันก็ดูดูเป็นที่นิยมกว่า
อืม
top form มากกว่าในในเรื่องของแอคชั่น มันมัน คือไอ ไอ เอ่อ Running Man มันเน้นที่ประเด็นมากกว่า ประเด็นที่เขาจะสื่อมากกว่าขายแอคชั่นแอคชั่นมันก็
อืม
ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าตามมาตรฐานแอคชั่นทั่วไปขอให้มีแอคชั่นก็พอเป็นอานนท์ให้มันมีแอคชั่นก็พอแต่ประเด็นประเด็นของหนังมันสำคัญ
อืม อืม
ประเด็นการเล่าเรื่องการ การถูก ถูกทำร้ายแล้วก็การเอาคืนการเปิดโปงอะไรเงี้ยเขาเล่า เขาเน้นประเด็นเนื้อเรื่องมากกว่าที่จะแบบไปไปเน้นแอคชั่นส่วนเรื่องอื่นๆมันมันมันแอคชั่นชัดเจนกว่า
อืม
อาโนนมันภาพภาพความเป็นแอคชั่นมันมาก่อนอยู่แล้วเหมือนทอมครูซอะไรพวกเนี้ย ถ้าหนังทอมครูซเล่นแอคชั่นมันก็จะโดดเด่นกว่าหนังที่ทอมครูซไปเล่น
อืม
ที่ไม่ใช่แอคชั่นอะไรพวกเนี้ย
ได้ข่าวว่าจะมีหนังมัมมี่ภาคใหม่ แถมได้นักแสดงคนเดิมด้วยอ่าใช่ครับ มัมมี่ภาคสี่ฮะ ก็จะมี ราเชลไว้นะครับผมแล้วก็เบรนดอนเฟเซอร์กลับมาเล่นเป็นภาคสี่นะ นะครับแต่ว่าคนละเวอร์ชั่นกับ The Mummy ของ อ่าของอ่าลีโคนิน กับบัมเฮาส์นะอันนั้นคนละเวอร์ชั่นกัน ของอ่าของลีโคนินเนี่ยได้ดูก่อนนะฮะถ่ายเสร็จไปละ นะ ของบัมเฮาส์แต่ว่าที่ข่าวล่าสุดนะเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้เวอร์ชั่น ต่อของเก่า คือราเชลไวท์เบรนดอนเฟเซอร์พวกเนี้ยภาคสี่นะ <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อผมอ่านข่าว กลับมาได้ไงวะนะนะนะประประเมินว่าไงวะเออเอาเอาข่าวนี้หน่อย <laughs> ประเมินว่าไงมัมมี่เนี่ย
จริงๆมันกลับมาไม่ได้แต่แต่ที่มันกลับมาได้เพราะเพราะกระแสของแบรนดอน
อืม
เป็นกระแสของพระเอกที่เขากลับมาจากหนังที่เขาได้ออสการ์ใช่ไหมหนังหนัง ที่ที่เขากลับมาแล้ว แล้วเขามาเล่นหนังไอ้ที่อะไรเรื่องวานเหรอรักเท่าวานหรืออะไรสักอย่างที่ที่เขาตัวอ้วนอ่ะเออ
อ่าใช่ใช่ อ่านั่นแหละอืม
กระแสกระแสเขาก็กลับมาตรงนั้นแล้วเขาเล่นหนังได้ระดับนั้นแล้ว แล้วเขาก็ ก็ผอมลงอะไรเงี้ยพอกระแสเขามาการจับเขามา
อืม
มามาใส่กับ ภาพยนตร์ที่มันเป็น iconic ของของโลกภาพยนตร์อีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็เลยน่าสนใจแล้วยิ่งยิ่ง The Mummy มันเป็นหนังที่ใครๆก็ คือคนรอเอาจริงๆคนรอภาคต่อมากกว่ารอรีเมคซะอีก คือคือ
อืม
รีเมคจริงมันไม่น่าสนใจรีเมคมันอาจจะแป๊กได้มันอาจจะชอบถูกใจหรือไม่ถูกใจได้แต่ แต่การสร้างภาคต่อที่มันห่างหายไปนานกับตัวพระเอกกับนางเอกที่เราชื่นชอบที่เราแบบ เออแม่งชอบว่ะอยู่แล้วแล้วมาครบสามด้วยนะมาทั้งพี่นางเอกด้วยใช่ไหม พี่ พี่นางเอกก็รู้สึกว่าจะมาด้วยนะอืมนั่นแหละมันก็เลยน่าสนใจว่า
อ่าใช่ อืม
ไอไอ นักแสดงอ่ะมันถูกใจเราแล้วที่มันเหลือ มันเหลือผู้กำกับแล้วล่ะว่าว่าจะทำได้ถูกใจเหมือนเมื่อก่อนไหมแต่ยังไง
อืม
แค่หน้าหน้าหนังมาแค่อย่างเงี้ยก็มันก็เรียกคนดูได้กว่าที่จะไป ทำ The Mummy Remake อะไรพวกนี้ น่าสนใจ
มันมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ ที่เป็นชนเผ่าอะครับ ที่หน้าสักยันต์อะน่าจำได้ไหม
อืมอืม
ที่ตั้งแต่ภาคแรกเลยอะแล้วก็ภาคสองอะ
อ่าใช่ใช่ไอ้นั่นหล่อด้วยนะไอ้บ้า
เออ เออ
คนนั้นนะ
แล้วก็เป็นตัวละครที่คนจดจำนะฮะเออคือเป็นชนเผ่าในอียิปต์นี่แหละครับก็คือเป็นชนเผ่าโบราณโบราณเลยฮะชนเผ่าที่ดูแลเรื่อง
ใช่
เรื่องสุสานมัมมี่อืม ผมจำชื่อไม่ได้แล้วมันมันมีชื่อด้วยฮะเอออะไรไม่รู้อะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็แบบเออ character โดดเด่นแล้วก็ตัวพี่พระเอกไอ้ตัวพี่นางเอกอย่างที่นาว่าอืมพี่ ที่มันแบบโลภไง <laughs> โลภแต่รอดมา
เออนั่นแหละ
เออ
อืมนั่นแหละ
นะครับโอเคต่อนะเดี๋ยว